สวัสดีครับผมIZE USED CAR ครับผมวันนี้ผมขอนำเสนอรถยอดนิยมนะครับผมมากี่คันก็หมดนะครับกับคันนี้เป็น Toyota Altis นะครับผม Toyota Corolla Altis คันนี้มีความพิเศษนะครับเป็นปี 07 ก่อนเปลี่ยนโฉม เป็นหน้าใหม่นะครับผมนี่นะครับเป็นโฉมสุดท้ายคันนี้เป็นตัวท็อปนะครับ 1.8 เกียร์ออโต้นะครับตัวท็อปสุดในรุ่นประหยัดพลังงานด้วยพลังงาน LPG หัวฉีดด้วยนะครับผม นี่นะครับ รถ สีสวยนะครับเพราะว่าเราทำสีให้ใหม่นะครับผมรถบอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำเหตุผลที่ต้องทำสีให้ใหม่ทั้งคันเพราะว่าลูกค้าเก่า จอดตากแดดเป็นส่วนใหญ่นะครับผมจอดตากแดดในที่ทำงานเป็นส่วนใหญ่แล้วแดดมันเลียนะครับแล้วก็มีริ้วรอยการใช้งานทั่วไปเราเลยเก็บสีให้ใหม่ทั้งคันให้เหมือนรถใหม่เท่าที่จะใหม่ได้นะครับคันนี้สเปคนะครับแอร์แบ็ก2ใบดิสเบรก หน้าหลังนะครับผมยางปี 22 นะครับผมรถโดยรวมพร้อมใช้งานเอาไปขับขี่ได้เลยช่วงล่างนิ่งเงียบนะครับผมบอดี้สวยนะครับผ่านการทำสปาภายในสปาห้องเครื่องขัดเคลือบสีทำสีให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกอย่างอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับสวยงามนะครับผมนี่นะฮะเป็นเบาะหนังเดิมจากโรงงานด้วยมีม่านหลังนะครับออปชั่นเต็มนะครับผมออติสนะฮะนี่นะครับตกแต่งลายไม้เดิมจากโรงงานด้วยนะครับสภาพหนัง ของเบาะยังสวยงามนะครับมีริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปนะครับผมตามการใช้งานของหนังทั่วไปนะครับ นี่นะครับแต่โดยรวมยังสวยนะครับเพราะเราทำความสะอาดให้แล้วก็ยังดูเหมือนใหม่ดีนะครับนี่นะฮะมีม่านหลังด้วยนะครับแบบดึงนี่นะครับตากล้องให้แผ่นดูแล้วก็เบาะหลังก็สามารถพับได้ระบบไฟฟ้าทั้งคันตกแต่งลายไม้เดิมจากโรงงานนะครับเซ็นทรัลล็อกนะครับกุญแจรีโมท นี่นะครับสวยงามปรับข้างไฟฟ้านะครับผม ไมค์เป็นตัวใหม่เลยนะครับมีประตูมีเซ็นเซอร์ประตูบอกว่าประตูไหนปิดเปิดอยู่นะครับแอร์เป็นระบบออโต้นะครับผมนี่นะครับไมล์แสนกว่ากิโลนะครับผม นี่นะฮะระบบไฟฟ้าทั้งคันปรับข้างไฟฟ้ามีสปอตไลท์ไฟหน้าสามารถเร่งระดับได้นะครับผมนี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ด้านท้ายนะครับและที่สำคัญ ออติสตัวนี้นะครับเบาะคนขับเป็นปรับไฟฟ้านี่นะครับเลื่อนไฟฟ้านะฮะ ปรับเอนก็ไฟฟ้านะครับนี่นะครับเป็นตัวท็อปสุดนะครับออปชั่นเสริมนะครับออปชั่น จัดมาจัดเต็มนะครับผม ใครหาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับบอกเลยคุ้มค่านะครับรถอึดถึกทนประหยัดนะครับผม นี่นะครับ ด้านท้ายก็มีถังแคปซูลของ LPG อยู่นะครับเติมเต็มถังก็วิ่งเที่ยวได้สบายนะครับขึ้นเหนือล่องใต้สบายรถออติสเป็นรถที่อึดถึกทนไม่จุกจิกนะครับนี่นะครับเติมเต็มถังก็ไปเลยตกลิตรละกิโลละ1 บาทเศษๆเท่านั้นนะครับถูกกว่า น้ำมันแน่นอน คุณมี200คุณไปเติมน้ำมันคุณวิ่งได้ไม่ถึงไหนแต่นี่ไปเติมแก๊ส200วิ่งไปเถอะครับเกิน100 โลแน่นอนนี่นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังในส่วนของเครื่องยนต์กันนะครับผม ไปดูห้องเครื่องและเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ อันนี้รถสตาร์ทอยู่นะครับผมนี่นะครับ ผมเอาไมค์ไปจ่อใกล้ๆนะครับนี่นะฮะ เครื่องนิ่งเงียบนะครับเดินเรียบนะครับสติ๊กเกอร์เดิมทุกอย่างอยู่ครบทุกจุดนะครับนี่นะครับรถไม่มีการกลับสีแต่อย่างใดนะครับเป็นสีเดิมโรงงานนะครับ แต่ทำสีให้ใหม่ทั้งคันนะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันครับผม นี่นะครับเข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถคันนี้แล้วนะครับแอร์เป็นระบบออโต้นะครับผมเกียร์เป็นระบบขั้นบันไดนะครับมี safety นะฮะแล้วก็ตกแต่งลายไม้จากเดิมจากโรงงานนะครับ นี่นะครับ ภายในสวยงามนะครับขับขี่นิ่มเงียบตกแต่งลายไม้จากเดิมจากโรงงานนะครับนี่นะครับมีเซ็นเซอร์อันนี้เราฝาปิดฝาท้ายไม่สนิทนะครับเซ็นเซอร์มันเลยเด้งขึ้นอยู่นะครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวขับไปเดี๋ยวไปปิดนะครับนี่นะครับขับดีนะครับ ใครหาขับขี่ใช้งานอยู่นะใช้งานได้2ระบบเลยคุ้มค่านะครับกับการลงทุนคันนี้เปิดเลยให้เลยนะครับแสนกลางๆนะครับสำหรับออติสปี07 1.8G ตัวท็อปสุดในรุ่นนะครับผมเบาะคนขับปรับไฟฟ้านะครับมีแอร์แบ็ก2ใบนะครับนี่นะครับหาขับขี่ใช้งานอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีนะครับผมต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนถึงหน้าบ้านนะครับรถขับขี่ดีนะครับใครหาเป็นรถคันแรกนะครับแสนกว่าบาทอย่างเงี้ยนะครับ คุ้มครับได้รถใหม่สวยนะครับและพร้อมใช้งานนะครับไม่จุกจิกนะครับซื้อไปไม่ต้องเข้าอู่บ่อยนะครับ ขับอย่างเดียวนะครับถึงเวลา service ถึงเวลา service แค่นั้นครับผมหาขับขี่ใช้งานอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนขอบคุณครับ